ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ป่าเห็ด โอ้ย เห็ดเพิ่งขาลาย เจอกันป่าเห็ดเด้อเช้านี้พี่น้องจ้าพามาเข้าป่า หาเห็ดหาเห็ดเขาว่าเห็ดเพิ่งออก เห็ดเพิ่งเห็ดดินเห็ดนาแล เห็ดเพิ่งหวาน ยุงหลายหลาย ได้เห็ดหยังยาย สะเห็ดหยัง
เห็ดเพิ่งหวาน
เขาหาเก็บร่วมกันเมื่อใดเขาบ่ฮู้จัก
เออเก็บรวมกันแล้วบ่ฮู้ทำไมถึง
จักขมจักหวานจักเปรี้ยว เห็นอยู่บ่
อืมเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องโคน อ๋อ
ซื้ออะไร อืมเห็ดหยังอันนี้
เพิ่งหวาน
หวานบ่ป้าเบิ่งเห็ดเพิ่งหวาน เนี่ย
มันคือกันกับใบตองมัน
อืมเห็ดเพิ่งหวานขาบักใหญ่บักใหญ่ เอามีดเข้าไปใส่บัด อืม เบิ่งจุ่มนี่ครับจะสะอ่อนแท้ ป้า โพ โพ อืมเสียงดังบลาบลาด เห็ดเพิ่งหวานพี่น้องจ๋าหากระออกงามแท้ อืม ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ มันคือใบตองนี่เนาะมันก็เลยแนมบ่เห็น นี่ หากระเข้ามา ได้เห็ดนาแลสี่ห้าดอก หาก็ได้เห็ดสี่ห้าดอก เขี่ยมึงดิ ใหญ่คือหมานแท้ เห็ดมันออกสมปิ เห็ด นาแลก็ออกเห็ดเพิ่งหวานก็ออกเห็ดเพิ่งขมก็ออก เก็บก็บ่เป็น จักอันใดหวานจักอันใดขม เห็ดดินซะเบิ่งเป็นอยู่ เห็ดเพิ่งหวานกับเห็ดเพิ่งอัน ขมซะเบิ่งบ่เป็น เก็บไปโหลดให้ยายแยกเอา ย่านเห็ดเพิ่งขมอันนี้ อืม แนมบ่ได้เห็นมันพอ อืม จักหวานจักขม ฮึบ โอ้ จะขมจะหวานจะหวานจะขมเก็บไปโลด อ้อเห็ดพี่สังอันนี้ เห็ดขมหรือเห็ดหวานเห็ดหวานหรือเห็ดขมก็บ่รู้เด้อ มันคือกันหมด ตัดตีนก่อนมันฝนตกมัน เห็ดมันสิบ่ เห็ดมันสิดำ อึบ หาหาหาคืออันใบตองมันหายากเนาะ ทิมฮอดมีดทิมฮอดอันสะ ขึ้นฮอดเห็ดเพาะก็ขึ้นฮอด เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วบ่แม่นเห็ดเพาะมูนตาแล้วบ่ ยุงหลายหลาย ยุงหลายขนาด เห็ดเพิ่งขาหลาย เห็นบ่นี่ งามไหมงามไหม เพิ่งขาลายเห็ดเพิ่งขาลาย ได้หนึ่งดอก มีดอกเดียวอันนี้